พูดคือแดงพืชนี่ล่ะ
ฮะ
เออ
แดงแล้ว เอาบ่มีปัญหาบ่มีปัญหา เราไปฉีดวัคซีนมาแล้วไม่มีปัญหา
โอ้แน่นอนโควิด้
โอ ยแน่นอน
แต่ก็นั่นเด็กก็นุ่งผ้าแพร่นะเอา
เฮ้ย
ภาษาต่อซ้ำนี่
นุ่งไอ้หยัง
เออเจ้าได้หาจากใส่ยาเนาะ
เอ้า
มันใส่ยาแล้วแต่ดอก
ใส่ก็สิใส่พอสามเทื่ออยู่บ่ยาก็สิใส่เทื่อเดียวก็พอแต่เนาะ
แต่ทีละมันบ่อยากเว้านำ
เออ ตาชานครับตาชานต่อยใส่มันตอดใส่ตอดขา
ตอนหำ
โอ้เกือบมันตอดหำเนาะ
ใกล้ตัวบ่ตอบบักกำผาพี่หน่อยนะ
เกือบตอดบักกะละคอย
ต่อเลยก็
ตอดบัก
พูดว่ามันดื้อเหรอ
เอามาเบิ่งดูล่ะ
ถ้ามันตอดบักกะละคอย
เอามาเบิ่งล่ะต่อตัวผู้หรือต่อตัวแม่มาเบิ่งดู
ถ้ามันตอดบักกะละคอยแน่นอนเลย
โอ้ยตายคักไปดิตายคัก
ไปครับมาแล้ว
เอาบ้านจะกิน
ต้องเอามาซิ่งกิน <laughs> ทิปเขากับเปิดไว้ไม่ได้
ตัวมันม่าน มันนี่ครับผมนั่นๆๆพี่แม่
อ่า พูดว่าต่อหลายแท้มาซิ่งกิน
เอาจัง
ตอด
อาหาร
จืด
งามคา
เอาจังจืดตำใส่กันกับอันน้ำมักนาว
โอ้ยบันนี้พี่น้อง
ว้าวนะแม่นี่ดอกบ่หักตำบ่ตำมาโพะให้
เออ
ว่ากันเว้าก็เว้าไปแต่ตำใส่ไหพะโล้เนาะ
อ่า
น่ะ
เออ
อะไรล่ะ
โอ้ปวดเขียววะขั้นเขียววะ เจ้าจะไปหัวซ่านะภาษาผัวผู้เดียวเองเนาะ
คอยฮู้ว่า ต่อซ้ำนี่ตอดข่อยบ่ตายแน่นอน
โอ้แน่นอน
บ่ตายหรอก
คำมันหลายตัวแล้วบ่เหงา
เขาโรงพยาบาล
<laughs>
อย่างเนาะ เขาก็เลยยาก
เล่นมา
สมัยสมัยนี้มีรถมีโรงพยาบาล โอ้เขาไม่ได้คิดยากต่อรถแม่
เออ
เออคำ
มาต่ออีกในเวลามาก
อ่าตาย
บ่ยากกะ ทองกุศลาตามมาตามมา
โอ้ยพิจารณาก็ชอบมาหลายเทื่อ
<laughs> โอ้ย
ต่อพญาซ่านกับพี่น้องเอ้ย
บ่เป็นหยังเลยฉีดยาโควิดเอ้ยฉีดยา
เจ็บไหมตาชาน
สบายมาก
แน่นอน
แน่นอน
แน่นอนคือเจ็บ
ส่วนแมน ออกห้อนแป๊บๆอยู่เลย
โอ
ตอด้ใส่ก็บ่ตอด ใครแหน่มันตอดขาแก่ ถ้ามันตอดขาอ่อนเบิ่งเอาเจ้า
<laughs> อ๋อมีขาแก่ขาอ่อน
พูน ตอด เอ็มเอขาพี่
ตอนนี้พี่กำลังจะลามไปถึงไข่หำนะครับตอนนี้
อ่า
บอกไปดูอะไร มันได้ยินเขาอย่าง
กินยาพารา
มันกินเบิดเลย
กินข้าวเลยกินยาพารา
ไปเฮาไปหาเบิ่งห้างมันบัดนี้ จัดการเลย มันสิมาเฮ็ดจังซี่ซุมือซุมือซุมือบ่ได้เด้
กินข้าวกับยะน้ำสตอนี่ติ
เออ มันเข้าก็ยากนำแต่ต่อเนาะเราต้องไปจัดการมันเด้
แม่น ไปหาเฮา เออแม่น เดี๋ยวพากันไปหาเลตะเวนหา
อย่าบื้อมาเลยอย่าบื้อมาเลย
มันอยู่ไกลแท้บ่
นี่ละข้ามทางไปละ
อืมมีไกลมีไกล
บินว่องแบบนี้
เออมีไกล
โอนเบิ่งซังวี่ผลแล้วคืนยาก ผู้จ้างก็คิดไปเรื่อยๆผู้เฮ็ดก็เฮ็ดไปนำไปเรื่อยๆ
เฮ็ดงานตามความคิด
เฮ็ดงานตามความคิด
ผู้จ้างก็ แต่แตสิคิดว่า
คิดว่า
เอาอยู่
โอ
รู้มาแม่
้
บ่กินแม่
อืม
ยังสองคนอยู่บ้าน
ก่อนเด้อ
เดี๋ยวผมว่าเดี๋ยว
อืม
เดี๋ยวบ่เอาเนาะ
ทันทีแล้ว
อันนี้เขาเอิ้นเจ้าเคยได้ยินคำนี้บ่
หยัง
กินข้าวพอน้ำตา
บ่
หิวข้าวก็หิวต่อต่อก็เจ็บ
เอ๊ะ
ตอนก็
คันสินั่งไห้ก็บ่ได้กินข้าวบัดนี้ คันสิกินข้าวไปเรื่อยๆมันเจ็บขาบัดนี้ โอ้ย
เอ้า ริ้วมาริ้วมาเลยเนาะ
มาอีก
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
มาแล้วมันกึ้นอาหารหนูหมูอยู่หันน่ะ
เอาอันนั้นเลยตีมันโลด
หมูอยู่หันน่ะมันอยู่เอ้าคือเว้าเราเอาไม้มาซอดซะ
นั่นแล้วมาว่ามือใดก็ว่ามือนั่นล่ะ
ไม่ซ้อนบ่ตายเด้อ
ตาย
ตายอยู่บ่
เออก็ตำนั่นน่ะเออบ่ตำก็งุ้มลงโลดแหล้วเนาะ
ข้อยเคยซอดอือ ตายอือมันปั๊บๆลงแล้วเราก็
เอองุ้มเออก็ตีได้
ตีได้หั้นนะ อือ
ปลูกมาเต็ก
ตาซ่านกินปีกหมูครับพี่น้อง กินปีกหมูบัดนี้
ต่อก็อยากนำบ่ซั่นน่ะ
ต่อก็อยากกินน้ำบัดนี้
ต่อก็มาญาดกินแล้วก็มาตอดซะ
ต่ออยากกินน้ำมันก็เลย ถ้าก็ ที่เรียกว่าจะจกถงกันนะ
แค่ช่วงมิวมือ
เจ็บ ส่งเสือนี่แล้วแต่สิจับได้จับได้ได้ใส่ตัวนั้น
แมนยอมรับเลย
ไปแน่นอน
ยอมรับเลย
เดี๋ยวข่อยเฮ็ดเฮือนข่อยแล้วก่อนเสื้อผ้าข่อยสิล็อกไปอย่างดี
อ๋อสิมาอีกแล้ว เอากิน
มาอีกแล้วมาอีกแล้วขนาดนี้บ่ จัดการมาเลย ดีดหูมัน
มันมาอีกแล้วหั่นน่ะมาอีกแล้ว
บ่ มันจะมาตอดเฮา
อืม
ปล่อยมันกินรอดมันกินบ่เบิดดอกซ้ำนี่นะ
โอ้
อืม
ยาสีเราฟาดไปละ1,000น่ะล่ะ
เบิดชื่อมัน
บ่
คือมันกินไหม
อันไลฟ์สดบ่
เออ ให้ AI อะไรก็
เอ็มเดอร์
ให้กำลังใจ ให้กำลังใจลุงป้าก่อน ไป
อืมก่อนไปศาล ก่อนไป
โอ้ยตานี่เอ้ย
อืม
จักปีแล้วบ่ทันถูกต่อตอดนี่
หลายปีเด้อ
10ปีหาได้ถูก
อืม
โอ้
ตอด
บ่แม่นปีนี้ก็ต่ออยู่นั่นดิ
ตอนอยู่ไส
ก็ไล่นี่
โอ
เป็นหยัง
ต่ออยู่
้
คือตอด
บ่
เอาไปทางคอนเทนเนอร์เลย
โอ้อันนั้นตอนนั้นเว้น
อ๋อ
อืม
อ๋อ
ต่อยังก็เจ็บคือกัน
ฟาดใส่ผู้ชม
แม่น เขาเว้าตาเขาเว้าต่อตอดน่ะหัวเงาะไว้แม่นอยู่บ่
อืม
เออตอดหัวพุ่นนี่ก็ว่าน่ะ
จักแล้ว อาจจะแม่น
อ๋อ
ตอดหัวพุ่นจังแม่น
อ๋อ ถ้าตอดหัว
ถ้าแม่นถ้ามันมีแม่นก็เขาละมีร้องเพลงหรอ
อืม
เขาลองไว้เลย
อ๋อ
เอา
ผมมึงเงาะก็โดนต่อมันต่อยนะ
อ๋อ
โอ้ยสิมีอารมณ์ สิมีอารมณ์ เด้ง เออ
แล้วไปแล้วบ่ต่อตัวนั้นน่ะ
ต่อตัวมันต่อคอยนะ
อืม
คอยหาเลย
บ่โอ้ไวอยู่ซะ
คอยหาแล้วตัว
อืม
พอต่อแล้วมันก็ไปจับมันเขาก็เอาพาปุ๊กปุ๊กปุ๊กเสือ
อ๋อดีแล้วแก้ได้ไวอยู่
เอาเทลงป้องเลยนะ
เออมันเป็นโตแล้วโตมีตอดก็มีตอดโตมันตอดโตมันดื้อมันก็ตอด
บ่มือไปสู้มัน
นี่ก็มันเอาต้อนนะ มันจับทรงคอยเนาะมันจับมือคอยคอยไปเห็นคอยไปเอามาต่อยที่ขา
โอ
เอามาเอาว่าเผลอ
้
มันก็ใส่หาแล้วตับเลย
อ๋อ
ตอนไข่หามจะเบิ่งเอาเนาะ
โอ้ยก็หำก็อยู่ในเนาะ
ตีนปติดนี่นะตีนหมูพอจ้อยมันมาติดมือมันมาคาบคอยเอามาเช็ดจะหา
เออ เออ
เช็ดอันนี้เรียบร้อย
เจ็บบ่ตอนนี้เจ็บบ่
เจ็บ
เจ็บ
เจ๊
อืมกินข้าวแล้วก็กินยาพารา
เออ
โอเคนะครับผมรอดูว่าอีกสัก1 ชั่วโมงมันจะตูนขึ้นมาบ่ มันจะพองไหมนะครับผม
เคยตอดอยู่มันมีอันนี้
ก็บ่ตูนเนี่ยเราก็บ่เคยมาไข่กระดอก
โอเคนะครับเดี๋ยว
เออ
ขนาดแต่จะไข่แต่เด้
ฝากกดไลค์กดแชร์ช่องนาแต่ด้วยนะครับ
บ่
เออ
อ๋อ
นี่
กันตอนนาจะไข่อยู่
อืม
อีกี้นี่มันจะกัดจะกัดเนี่ยมันจะกัดอยู่
อืม
มันจะกัดตัวนะเอาโลด
ขนาดแต่นี่ไข่ไว้แต่เด้
อืม
แต่อันตอนนี่โอ้ยไข่พะนานเจ้า
โอ้ คนแล้วแต่คนนะคนคือคนมีเออ
โอ้ยเออ
นี่ค่อยนะกินยาพาราเข้าไปนี่หน้าค่อยบวมหมดเลยนะ
เออ
ค่อยบวมค่อยแพ้ยาพารา
น่ะเอาเออ
อืม ยาอันอื่นแบบอันอื่นน่ะค่อยมีแพ้ยาแก้ปวดอันอื่นพารานี่แพ้
อืม
ข่อยนี่บ่เคยแพ้หยังจักอย่างเคยแพ้แต่เมีย
<laughs>
งึดใจหน้าเตบ้านกกอก การหมู่ แปด แปดหมื่นแปดต้องงึดเพิ่น
ของเพื่อของใต้
ของอาเตนะ
บอก
เออ มันอันนั้นเออหนูนา
อ๋อจ้ะ
เอเอเอหนูนาฟาร์ม
ค่ะ อ๋อ จ้ะ นี่ค่ะเราก็ ดู <laughs> ดูตาชาญนะคะต่อค่ะกินมาแย่งกินอาหารกับตาชาญแล้วก็ต่อยตาชาญ
เมื่อเช้าได้คลิปหนึงเช้าได้สองเนาะ
อ๋อนะคะนี่
น่าจะเบิ่งอยู่แล้วก็มื่นแล้วบ่
ค่ะ เจ็บอยู่ งั้นคลิปนี้พอแค่นี้นะคะสวัสดีค่ะ กดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะสวัสดีค่ะขอบคุณค่ะ